ตื่นเช้ามาเรารู้สึกว่าเราบ้วนปากแล้วน้ำมันไหลออกจากปาก แล้วเรารู้สึกว่าปลายลิ้นชาครับ แล้วเวลาเรากระพริบตารู้สึกว่าตาเราไม่ได้กระพริบตามไปด้วย ทีนี้เราก็เลยปรึกษาที่บ้านแล้วเราเป็นอะไร แล้วพอดีแม่เขาก็เลยบอกว่า ไปหาหมอเลย กลัวจะเป็นโรคเกี่ยวกับอัมพาตอะไรพวกนี้ครับ เราก็เลยรีบไปหาหมอเลยในวันนั้นเลยครับ สัญญาณเตือนของโรคนี้นะครับ ก็คืออาการปวดกกหูด้านซ้าย ที่ผมรู้สึกกับตัวผมเองนะ แล้วเรารู้สึกว่า มันจี๊ดๆอะครับ เราก็คิดว่าคงปวดหัวธรรมดา อะไรพวกนี้ครับ เราก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่พอตื่นเช้ามาอย่างแรกเลยลิ้นชาก่อน นั่นแหละครับ พอลิ้นชาแล้วอาการต่างๆก็เริ่มมาแล้ว อย่าง บ้วนน้ำไม่ได้ บ้วนน้ำแล้วน้ำไหล หน้าซีกซ้ายเริ่มตึง กระพริบตาไม่ได้ยิ้มไม่ได้ ยิ้มได้แต่เหมือนกับว่า ปากทางขวาขยับแต่ข้างซ้ายตึงครับ เปลี่ยนแน่นอนครับ เพราะว่าปกติเราเป็นคนที่ปกติมา 30 กว่าปีอยู่แล้ว แล้วพออยู่ดีๆมาเป็นโรคเนี้ย ไม่ว่าจะ กินข้าว กินน้ำ ซึ่งมันกลืนลำบากมากครับ เคี้ยวก็ลำบาก แล้วเวลาเคี้ยวเนี่ยข้าวจะเข้าไปติดในกระพุ้งแก้มตลอด อย่าง ข้าวก๋วยเตี๋ยวหรือว่ารสที่มีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวเนี่ย ปลายลิ้นจะไม่รู้สึกรับรสตรงนั้นได้เลยครับ ก็คือเราต้องกลืนเข้าไปก่อนถึงจะรู้ว่ามันคือเผ็ดหรือเปรี้ยวหรือหวาน ครับ ก็คือพอคุณหมอบอกว่าเราเป็นโรค Bell Palsy เนี่ยปุ๊บคุณหมอเขาก็แนะนำเกี่ยวกับการทานวิตามิน B12 ก็คือเป็นวิตามินที่บำรุงปลายประสาท แล้วหมอเขาก็เลยบอกว่าถ้ากินยาแล้วยังไม่หายเนี่ย จะต้องมีการใช้เครื่องกระตุ้นเซลล์ประสาท กินไปสักเดือนหนึ่งหมอก็เริ่มนัดทำการกระตุ้นไฟฟ้า ครับผม ตอนแรกยังไม่รู้จักครับ พอดีคุณหมอเขาให้ขึ้นมานวดไฟฟ้าแบบ เบสิกก่อน ทางคุณหมอเขาบอกว่าบางคนเนี่ยกระตุ้นแบบเบสิกเนี่ย1เดือนก็หาย หรืออาจจะ1เดือนครึ่งไม่เกิน2เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วทีนี้คุณหมอเขาเลยอยากให้เรากระตุ้นเครื่อง TMS ครับ เราก็เลยตัดสินใจลองดู เพราะว่า มันเหมือนกับว่าเป็นเครื่องที่ กระตุ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ทีนี้เราก็เลยตัดสินใจ แล้วพอเราทำเครื่องนี้ไป ได้สักประมาณ2ครั้ง3ครั้ง เรารู้สึกว่าหน้าเราเบาขึ้นครับ จากที่หน้าเราหนัก เหมือนกับว่าเรารู้ว่ามันดีขึ้นน่ะ ก็คือเส้นประสาทที่หน้าไม่ว่าจะเป็นมุมปาก หางคิ้ว มันจะขยับครับ มันจะกระตุก คือมันเรารู้สึกได้เลยว่ามันเริ่มมีการตอบสนองที่ดีขึ้นครับ ครั้งแรกที่เรา ลองไปสัมผัสหรือว่าลองใช้เครื่องนี้ มันก็ต้องมีความกังวลอยู่แล้วครับเพราะว่าเราไม่เคยรู้จักเครื่องนี้มาก่อนมันจะกระตุ้นไฟฟ้าแบบไหนมันจะส่งกระแสไฟฟ้ามาที่หน้าเราแรงแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอเราได้ขึ้นไปนั่งได้ขึ้นไปลองสัมผัสดูเงี้ย คือเขามีระดับความแรงความเบาครับซึ่งในตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่า ทางพยาบาลหรือคุณหมอที่เขาทำให้เราเนี่ยเขาจะ ทำจากเบาๆไปก่อนซอฟต์ๆเอาเท่าที่เราทนไหวครับ ก็สิ่งที่ผมประทับใจเกี่ยวกับคุณหมอที่รักษาผมนะครับก็คือเขาดูแลแล้วก็ พูดให้กำลังใจ ก็คือเขารู้อยู่แล้วว่าโรคนี้มันหายแน่นอนซึ่งคนที่เป็น หรือคนที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วพอมาเป็นเนี่ยต้องมีความกังวลอยู่แล้วครับว่าจะหายไหมซึ่งตัวผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่กังวลว่าเรา จะกลับมาหายไหม และทีเนี้ยคุณหมอเขาก็พูด ให้กำลังใจเรา บอกว่าโรคนี้มันไม่ใช่โรคที่น่ากลัวขนาดนั้นครับ คือทุกคนที่เขารักษาเนี่ยหายทุกคน ผมก็เลยเชื่อใจคุณหมอแล้วก็ให้เขาดูแลผมจนตอนนี้ผมหายเลย อยากจะฝากเพื่อนๆที่กังวลเกี่ยวกับโรคนี้นะครับเราควรจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก่อนโรคนี้ต้นเหตุก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอครับ แล้วก็เรื่องการดื่มเหล้าเรื่องการสูบบุหรี่ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่า มันมีความผิดปกติหรือปวด ตรงหลังหู ก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยมา หาหมอเลยครับ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรบางคนอาจจะกินแค่ยาพาราแล้วก็หายแต่จริงๆแล้วคือมันไม่ใช่ครับก็คืออยากจะ ฝากเพื่อนๆให้ ดูแลสุขภาพด้วยการพักผ่อนเยอะๆสำคัญมากครับ